ไปต่อกันที่ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาของสถาบันการศึกษาทางไกลที่ได้รับรางวัลในการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆค่ะ นักศึกษาของสถาบันการศึกษาทางไกลได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาหมากรุกสากลเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ 20 ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 เมษายน 2568 ณ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครค่ะ โดยเข้าแข่งขันกีฬาหมากรุกประเภทสแตนดาร์ด เยาวชนหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 10 และ 12 ปีดังนี้ 1. เด็กหญิงชนารดี โอรานกิติกุล นักศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา หลักสูตรภาคภาษาอังกฤษอายุ 9 ปี ได้รับรางวัลชนะเลิศ 2. เด็กหญิงอชิรยาโอลานกิติกุล นักศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา หลักสูตรภาคภาษาอังกฤษอายุ 12 ปี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในส่วนของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 พ.ศ. 2568 ฉลามเยาวชนเกม ซึ่งจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มีนาคม 2568 ณ ชายหาดพัทยากลางจังหวัดชลบุรี ผลการแข่งขันนักศึกษาของสถาบันการศึกษาทางไกล เด็กชายภัทรนนท์บุตรแสงดี นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นอายุ 13 ปี ได้รับรางวัลที่ 2 เหรียญทองแดง จากการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกี รุ่นอายุ 13-15 ปีค่ะ